เครื่องมือแบบเก่าต้องใช้ยางเพื่อยึดลวดไว้ ยางซึ่งคล้ายกับแถบยางมัดของ ทำให้เกิดความฝืดและแรงกด ทำให้การจัดฟันช้าและรู้สึกไม่สบาย Damon System ใช้กลไกการลื่นไถล ซึ่งกำจัดความฝืดและการยึดติดออกไป ฟันจึงเคลื่อนได้อย่างเป็นอิสระมากกว่าและรู้สึกสบายกว่า
เครื่องมือใน Damon System จะเร็วกว่า เล็กกว่า และสะดวกสบายกว่าเครื่องมือแบบเดิมๆ อะไรที่ทำให้ Damon System แตกต่าง เป็นเครื่องมือ Passive Self-Ligating ซึ่งให้แรงต่อฟันได้เบากว่า ใช้ลวด High Technology ซึ่งเคลื่อนฟันได้เร็วกว่า และต้องการการปรับแต่งน้อยกว่า มีแนวคิดใหม่ซึ่งพิสูจน์แล้วว่าสามารถจัดเรียงฟันและเพิ่มสมดุลของใบหน้า โดยแทบจะไม่ต้องถอนฟัน ข้อดีของ Damon System ที่ได้รับการพิสูจน์ทางคลินิกแล้วพบว่าได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า ระยะเวลาในการจัดฟันน้อยกว่า และมาพบทันตแพทย์น้อยครั้งกว่า